คู่แรกของการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมกับเพชรน้ำตาลวีวินยิมพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายโอ้ยยกสามเดือดแล้วครับพี่อาลี
โอ้สองยกที่ผ่านมาว่าสนุกแล้วนะครับยกนี้น่าจะเร้าใจมากขึ้นนะครับมาดูกันนะครับโอ้โหขวาเล่น ช่วงบนนะครับหมายก้านคอเลยนะครับก้องพนัสแล้วก็ได้สวยๆไหลดอกแล้วนะครับมาอยู่กันที่เพชรน้ำตาลนะครับมือตกไม่ได้นะครับโอ้วันนี้ออกมาเดินเบียดเดินชนโอ้ยโดนสายเข้าไปเอาทำท่าไม่ดีเหมือนกันเลยครับประมาทไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
โอ้โหยกนี้ครับแม่มาแบบมันเขี้ยวเลยครับ ดูครับแม่ดุดุขึ้นมาเลยครับหมัดต่อหมัดแล้วครับเตะซ้ายไปเพชรน้ำตาลเตะซ้ายลากเข้ามาครับพยายามศอกนำเข้าไปก่อนนะครับก้องพนัส เน้นๆเลยครับลำตัวครับหนึ่งสองกระคืนไม่โดนนะครับหมัดของก้องพนัสครับ เตะซ้ายมาเพชรน้ำตาลถีบเข้าไปโอ้โหล่อกันแบบนี้เลยครับแม่ส่อแววตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับ เดือดนะครับ ครบยกหรือเปล่าเท่านั้นเองอ่ะ
โอ้ยศอกมา มาทำให้ตกใจเลยครับก้องพนัสนี่ครับมาประสานแข้งกัน แดงสุรินทร์น้ำเงินสุราษฎร์เกาะสมุยดูครับ <laughs> นี่ครับโอ้โหกล้ากล้าออกกล้าแลกกล้าบวกด้วยกันทั้งคู่มาไม่แน่ครับคู่นี้คุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาติมาแก standby เตรียมตัวแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้โหมาทีมาเป็นชุดมาทีมาเป็นชุดเพชรน้ำตาลมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมารับให้อยู่ก่อนโอ้โหโอ้ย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 นี่ครับไม่ไหวครับพี่ลี
โอ้โห โดนซ้ายเข้าไปชุดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เพชรน้ำตาลนี่หวดเข้าไปไม่ยั้งนะครับชายโครงนี่โดนเข้าไปจนกรรมการต้องยุติการชกเลยนะครับก็เป็นทางเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ
โอ้โหนี่ครับผู้ชนะนะครับเพชรน้ำตาลวีวินยิมเข้าไปขอโทษขอโพยเพื่อนแล้วครับ โอ้โหนี่ครับมาจังหวะบวกแลกกันแล้วก็นี่ครับมาได้จังหวะฉายโชว์เลยครับ ไอ้ช็อตเด็ดครับ มาดูครับโอ้โหแกสาดทั้งบนสาดทั้งล่างเลยครับแล้วก็เนี่ยครับโอ้โหเวลาโดนย้ำไปเรื่อยๆต้นแขนแล้วก็โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โห มาก็พยายามบังแต่ใช้แขนบังเนี่ยแหละครับห้อยเลยครับอือหือดูโอ้สถานการณ์มันยังคู่คี่สูสีแต่ว่าเจอชุดใหญ่ๆไปแบบนี้ครับไม่ไหวครับอ่ะ